ปีนี้เหมือนลูกเขาจะไม่ค่อยดกเหมือนปีที่แล้ว แต่ว่าเขาก็ลูกใหญ่ดีอยู่ ปีที่แล้วมีลูกเยอะ แล้วเราไม่รู้ว่าเขาสุกตอนไหน เรากะว่าจะแบบจะเก็บตอนที่เขาสุกเต็มที่อะ เราค่อยมาเก็บทีเดียว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะสุกเต็มที่ใช่ปะ พอเราลงมาดูอีกทีหนึ่ง คือเขาร่วงไปหมดแล้ว อุ้ย ไม่รู้ว่าเขาร่วงหรือว่าเขาโดนกินไปหมดแล้ว ไม่เหลือเลย ปีนี้เราก็เลยลงมาเก็บ